ค่ะ บอกแม่หน่อย ไม่มีเลขเลย ไม่มีเลขเลยอะดูที่
แถวกลางมาลงมาดูแถวกลาง
สาธุเจ้าค่ะ พระฟอร์ดคะแม่ขอเลขสามตัวค่ะ บอกแม่หน่อย ไม่มีเลขเลย ไม่มีเลขเลยอะดูที่
แถวกลางมาลงมาดูแถวกลาง
สาธุเจ้าค่ะ พระฟอร์ดคะแม่ขอเลขสามตัวค่ะ บอกแม่หน่อย สาธุเจ้าค่ะ พระฟอร์ดคะแม่ขอเลขสามตัวค่ะ บอกแม่หน่อย ไม่มีเลขเลย ไม่มีเลขเลยอะดูที่
แถวกลางมาลงมาดูแถวกลาง
สาธุเจ้าค่ะ
ธุเจ้าค่ะโอ้ยนะคะ ใส่บาตรพร้อมขอเลขเด็ดว่างั้นนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะพระพอด <coughs> ผ่องมากนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะโอ้ยเจ้าค่ะ อืมสาธุสาธุ โอ้ย โปรยเหรียญโปรยทานนะคะ
สาธุเจ้าค่ะ พระฟอร์ดคะแม่ขอเลขสามตัวค่ะ บอกแม่หน่อย ไม่มีเลขเลย ไม่มีเลขเลยอะดูที่
แถวกลางมาลงมาดูแถวกลาง
สาธุเจ้าค่ะ
ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุข ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม จงทุกประการเทอญ วันนี้วันดี ขอให้พบ
สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ปุราป
สาธุเจ้าค่ะ พระฟอร์ดคะแม่ขอเลขสามตัวค่ะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลข
บอกแม่หน่อย
ไม่มี